อันเกเกดอันเกเกดห้าสีตัวน่าจะเดียวตัวีะฮิวเดฟอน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 สะเป็สเป็ดะเป็สเป็ดชิลลิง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 ชิลิงชิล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 ลิงชลลิงชิเลิงชิลลิงชิลลิอิลงชิลลิง วิ่งแน่เลยไอ้สิ้เรัมวิ่งมาด้วันิ่งมาด้วเตอ้เ้วยังไม่ถึงวะมสมาของมสมาของมมาทมสมสมสกันมสกันมสกอนเยคำนดคำไหนดคำนดคำดคำคเย่งยงไป้านทร์นร์นแำร์นแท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 รร No, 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 no. ม EN, ัน <c oughs> มันมันมันถอย back, ม, scratch, ม,อมันไปแบ็คมันไปแบ็กเว้นมันไปแบ็กเวสมันเข้ามาแล,ล,ล้วมันมันวอล์กมาแล้วกี่ระแนนไอ้เปล่ามันเดินมาใช่ขับแค่ขับบอลเนี่ยสกูบอลเลยมันเดินบอแล้วบอกนะมีบอแล้วเหรอมีบอ <c oughs> แล้ว โยอีพี่ใครพี่ใครแบ็กน็อตอีเกตโอเคโยคำนันทิคำนันทิคำนันทิคำนันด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 ิใครคือเขาเริ่มหรือเอล่าไม่ได้ถ่ายวอลกระเบิดวอลกระเบิดวอลกระเบิด ยเนอัเจทีสูวันหนอนนอนนอนหนแบ็กคาแบ็กโชกคาแบ็กโชกคาแบ็กโชกูโบโชดนี่ให้บอลโย่คาแบ็ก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 แคปูโชคเยมีพรมนอนเวดแคปูโย่วอลกินวอลกินโย่วอลวันวอลกิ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 นนะนวอลกินวอลกินวอลกินหิวฟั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 นหิวไม่ฟันวอลกิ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 นคำดิบคำดิบวันคำดิบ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 ยี่มันตายหมดแล้วอะ ไอ้เด็วิ่งไปเลยได้ปะนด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 มันจะโชาสโฟร์ทีทูอนเจียเจียเจก่้าวอลกิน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 จัดวอลกินจัดวอลกินจัดบูลเล่เดมจัดบูลเล่เดมวอลกินวอลกินเ๋ยวแคปูโชกแคปูโชกเจ้าฮิวโชกฮิวแอนฟอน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 ไอ้ทิงอนี่ยลวฟเลวเลวเลว We kind of, we kind of, we kind of. There's a 6-3 witch work here. uh -huh. 3? Oh no. Okay. What the พวกทู้ได้ว่ากิล่าถ้าเราได้กันอเนี่ยมาต้ามาต้มีโกฟิแครเซอร์เมบีกิล่าวิวคัายิบได้ทำดองคอนเทนต์จังโกเอนเกตเอ็กซ์ต้าดาวเวฟโฟรีทันอนาฟอนอาฟอนอาฟอำแบ็คัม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 แบ็คทมแบ็คทแบ็คัมแบ็คทแบ็คฮออืม โอเคงแคปูเดคัมดโอเคแูเดคัมดิมีบมันกเวสไซด์โอเค30%ชิลลิงแคปูเดคัมด้บโอเคสกาละเนเกตไม่ได้กินอ่ะดิวฟอนฟอนก็เเกตชลไฟโ

เจลูกนอชาโลนะเกดไป4 3 2 1หน้องหน้องน้องเ้บัเฮ้บักูดดคัมแบ็ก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 ฮฟอนฮฟอนอวันไดู้ดีกันคัมแบ็กคัมแบ็คเดี๋ยวขมิดไซด์ขมิไซด์ขมิไซด์ขมิดไซเทวันขามซมิไซด์ขมิซมิซิไซมิมมมซมีมมบดนอไไดม เดี๋ยวีบิมบอมเดี๋ยวเดี๋ยวบินมเดี๋ยวทูบอมเดี๋ยวดวันบิมบอมเดี๋ยวเดี๋ยววันเล้์บอมย่อยนี้กาดลุ้นนะน้องไซเยี่ยฮิฟอนเยี่ยฮิอน เจ้าน้อยชะโลนอะฟอนฟ้ากูฟรีทุกวันอะฟอนเอากูทีท์คัมแบ็กคัมแบ็กเฮฟเฮฟเดอะฟอนเฮฟเฮฟเดอะฟอนไม่ตด้ลองตายนะไม่เกะวะเดวะกูสวยมากสวยมากสวยมากคัมแบ็ก no คัมแบ็ก no คัมแบ็ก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 สวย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 มิชิลิงมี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 ชิลิงจะเป็นเกะเหรอแกโฟบักโฟบ็กเฟิร์สโแบ็กเฟิร์สโแบ็กเฟิร์สรู้บ่เบนดีตัวสึ่ ยืดหน่อยฟูดฟูดฟูดทรีเวเป่ายืดหนุกน่อยชัโลฟเปโคฟรีโควันอันดับหน้า o e อันดับฟันฟูดที่คอมแบ็กคอมแบ็กก็วันคอมแบ็ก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 โอเคโอเคแตกหมดเลยใช่ปะโย่เฮฟฟันเฮฟฟันเฮมเฮมฟัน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 แท่งอันดับฟัน ยิงไปแทงกัหนะรอดคัมแบ็ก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 อแคปูจักก <c ups aries> ันนอตแคปูจักกันนอตโอเคแคปูจักกนอตอินไซด์โอเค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 โย่มาทีเวสโฮโฮน่ะเจ็ดลูกน็อตอะวัวน่ะเจ็น่ะเจ็โฮโฮโย่ลูกน็อตอวดววัวฝ่ไยโฟรีทุกวันน็อตเราบิ๊กแคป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 คัมแบ็กซาคัมแบ็กซาคัมแบ็กซาโกูแบ็กฟลาช

อยู่แข่งบอโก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 โคำน้อนคำน้อยคำน้อยคำน้อนเี๋ยหิวนอยหิวนอยหิวนอยคำน้อยคำน้อนคำน้อยดิฟพุดพุดลูกกมมีลูกก็มีลูกกมมีลูกอมมดันเย็ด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 โฮโฮลูกอีสยลูกอีสัยห4าสี่าสวัาเสาวิแคปเสาวิแคป ยบยบวอลกิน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 แคปปูช็กวอลกินแคปปูช็กแคปปูเด็กกระต่ยแคปปูเด็กกระต่ยโยสโตรลี่วอลกินนะครับสโตรลี่วอกิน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 นะครับสโตรลี่วอกินยแคปปูเด็กเทนแคปปูเด็กเทนแคปปูเด็กเทนวอลกินวลกิกิวลกิวอลกินอลกินอลกนยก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 ิ พี่ผู้ว่เไพี่แคบเตไสพี่แคบโขเธอโผู้อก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 แคดเดมแคดเดมแคดเดมแคเดมแคดเดมแคดเดมแคเดมผูแคดเด็มเดี๋ยคอเลอรได้ผูคดเดมูแคดเดมผูแคดเดมูแคมนะนูแคดเดมผู้แคดเดมผู้แคดเดมผูแคเดมผู้แคเดมผูแคดเดมแคเดมแคิมแมมีม อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตาาที่ตาาที่มี่ไหนปิงปิงปิอย right. ่ายอยู course, ่อยู in ่จแล้วโกแกเดมงโกแกเดมโยจักจักจดีใกล้จักรนอตดีกลจัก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 นอตโยดดับเอียงดีกล้ดับอียงดีกล้ฟทเทูวันดับ